ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่คลิปนี้นะคะนาคก็จะเอาตัวเลขของรัฐบาลนะคะ ก็คือมาลงนะคะ ก็คือเป็นล่างนะคะ เป็นเลขหลักล่างนะคะพี่เนาะก็สวัสดีปีใหม่ปี67นะคะพี่เนาะเฮงๆรวยๆรับทรัพย์นะคะ อันนี้ก็คือคำเตือนจากช่องนะคะ นาคไม่ได้ลงคลิปปกติมา1 เดือนนะคะพี่แต่คลิปสั้นก็คือลงเรื่อยๆอยู่นะคะเนาะ เพราะว่าคืองานที่ร้านเยอะนะคะ งานที่ร้านเยอะนะคะเนาะแต่อันนี้ก็คือช่วงนี้นะคะ คือมันก็จะเงียบหน่อยนะคะพี่เนาะเพราะว่า มันก็เพิ่งเสร็จ ปีใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็มาคึกคักอีกทีนึงก็คือตรุษจีนนะคะเนาะอันนี้เราก็มาดูตัวเลขกันก่อน อันนี้จะเป็นชุดล่างนะคะพี่จะเป็นชุดล่างเดี๋ยวนะคะเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเลขสี่หลักนะคะ เนาะอันนี้ก็คือของงวดที่แล้วนะคะพี่งวดที่แล้วคือนาคก็ไม่ได้ลงนะคะเนาะนาคก็ตั้งหลักก็คืองวดนี้เลยก็คือเป็นงวดแรก ถามว่าตัวเลขตรงนี้นะคะ คือมาจากไหน ตัวเลขตรงนี้นะคะ พอนาคได้หลักตรงนี้เสร็จนะคะนาคก็จะไปดูในชุดล็อกวัดใจนะคะ ซึ่งว่าตัวเลขชุดล็อกวัดใจเนี่ยคือมันดูง่ายนะคะ มันจะเป็นตัวเลขอยู่ในกรอบ ตัวเลขในกรอบแล้วก็ไม่กรอบนะคะพี่คือมัน ถ้าเป็นส่วนตัวนาคก็ว่าง่ายนะคะพี่เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเลขหลักนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเลขหลัก ถ้าเลขหลักตรงเนี้ยคือมัน มาแล้วก็เดินดีมันก็คือโอเคนะคะเนาะทุกอย่างคือมันตาม step ของมันอยู่แล้วนะคะ เนาะแล้วก็งวดที่แล้วนะคะ มันก็จะมีแค่สี่ชุดนี้นะคะพี่สี่ชุดนี้นะคะสี่ชุดนี้นะคะ มันก็จะมี16 17 15 14แค่นั้นเอง ตัวเลขที่อยู่ในล็อกชุดวัดใจนะคะเนาะมันตัวเลขมันก็จะออก61แต่ตัว14เป็นดับคู่นะคะ ตัว14เป็นดับคู่ เพราะฉะนั้นนั่นคืองวดที่แล้วคือเลขมันก็จะมีแค่3ชุดนะคะเนาะแต่งวดนี้นะคะพี่งวดนี้นะคะ อันนี้ เราก็ยืนที่สูตรนะคะ ก็ไม่มีใครรู้อีกนะคะพี่ว่าตัวเลขมันจะออกมาแบบไหน เพราะฉะนั้นก็คือหลักเลขที่นั่งเอาขึ้นมานี้คือเน้นล่างอย่างเดียวนะคะเนาะเพราะว่าถ้าเป็นส่วนตัวแล้วคือนาคเวลา นาคเอาตัวเลขไปลงคะแนนนะคะ คือนาคจะชอบเน้นล่างมากกว่านะคะ เพราะว่าหนึ่งง่าย ๆนะคะ ก็คือมันไม่เหมือนบนนะคะ บนมันก็จะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ แต่คือล่างเนี่ยคือมันก็จะมี10หน่วยนะคะ เวลาเราเอามาเทียบนะคะ มาเทียบกับชุดนี้นะคะเนาะมาเทียบกับ ชุดวัดใจนะคะ ชุดวัดใจล่างของนาคเนี่ยคือมันก็จะดูง่ายไปอีกนะคะพี่มันจะดูง่ายไปอีกนะคะเนาะ อันนี้นะคะ2 3 4 5นะคะพี่2 3 4 5งวดต่อไปนะคะก็คือ1 กุมภานะคะเดี๋ยวน่าจะจับเป็นชุดออกมาให้นะคะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ เพราะว่าคลิปนี้คือเอาเลขหลัก เด่นล่างนะคะก็คือเอามาให้ได้ชมก่อนนะคะพี่เนาะ นะคะ2 3 4 5นะคะ2 3 4 5นะคะพี่2 3 4 5แต่หน้าก็ดูไว้แล้วนะคะพี่ หน้าก็ดูไว้แล้วเล็งไว้แล้วนะคะงวดนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันจะเป็นเหมือนใจเราคิดหรือเปล่านะคะมันจะเป็นเหมือนใจเราคิดหรือเปล่าแค่นั้น ทุกอย่างนะคะคือวัดใจหมดเลยนะคะพี่ ถ้ามันโป๊ะเชะออกมานะคะเหมือนงวดเนี้ยคืออันเนี้ยคะแนน เยอะนะคะคะแนนเยอะนะคะพี่เพราะฉะนั้นก็คืองวดนี้ก็เหมือนกันนะคะมันก็จะได้2ได้3ได้4ได้5นะคะเพราะเลขตัวนี้เลขหลักพวกนี้เราก็จะไปจับชุดนะคะจับชุดในชุดวัดใจแค่นั้นนะคะแล้วก็เอาตัวเลขออกมานะคะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวนะคะเดี๋ยวคลิปมันตัดนะคะถ้ายังไงก็ประมาณนี้นะคะ